สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเต่าโปแรงเมืองนนท์นะครับผม ผมจะมาอธิบายชี้ชัดๆในส่วนของเบาะหนัง Cool Max นะครับ ใครที่ยังข้องใจอยู่ในส่วนของว่าเบาะหนัง Cool Max เนี่ยต้องซื้อรุ่นไหนมาในรุ่นไหนถึงจะได้เบาะหนัง Cool Max อ่าก็คือเบาะหนัง Cool Max เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของ Isuzu ในส่วนของเบาะหนังนะฮะเป็นเบาะหนังที่จะไม่เก็บความร้อนนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมกับเมืองไทยมากนะฮะคือช่วงหน้าร้อนหรืออะไรพวกนี้จอดรถตากแดดข้างทางขึ้นมาก็คือสบายตัวจะไม่แบบไม่อุ่นตัวมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ช่วยในเรื่องของการใช้งานนะครับ ถือว่าดีมากแล้วก็มีความนุ่มมากด้วยในในส่วนของเนื้อเนื้อตัวเบาะหนังนะ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยไหม เรามาดูกันนะฮะเบาะหนัง Cool Max อันนี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ารุ่นไหนถึงจะได้เบาะหนัง Cool Max อ่าดูดูดูเส้นด้ายดูการเดินเส้นด้ายนะฮะ สวยเลยเนียนกิ๊บแน่ สวยฮะดูสปอร์ตมากแล้วก็จะมีความพรีเมียมในตัว คือสีเนี่ยจะออกแบบดำแบบอม เทาเข้มๆนะฮะ จะมีความสปอร์ตในตัวอยู่แล้วแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีคำว่า Cool Max อยู่คู่หน้าตรงนี้นะฮะ สวยเลย แล้วก็จะมีแบบเป็นเป็นเป็นลายตรงนี้เวลานั่งไปเนี่ยคือการสัมผัสในในในส่วนของร่างกายเนี่ยจะดีมาก อ่า คือทรงเนี่ยเป็นทรงเดิมแต่ตัวตัวเบาะหนังเนี่ยจะนิ่มนุ่มมากนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเล่นตั้งแต่รุ่นไหนไปนะใครที่แบบว่าดู Isuzu อยู่ตอนนี้นะ แล้วก็อยากจะได้แบบเบาะหนัง Cool Max เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอาจะมาในส่วนของรุ่นที่มันเป็นเกรด Z นะฮะ เบาะหนัง Cool Max ทุกรุ่นก็คือจะมาในรุ่นที่มันเป็นเกรด Z ขึ้นไปนะครับ Z แล้วก็ แซด พี แล้วก็เป็นเกรด M คือตัวท็อปสุด นะครับก็ในส่วนของรถเนี่ยนะฮะ ก็จะมีเป็น cab รุ่น Standard ก็ต้องเป็นเกรด Z เท่านั้นนะครับถึงจะได้เบาะหนัง Cool Max แล้วก็มาเป็น Highlander ยกสูง cab Highlander ยกสูงก็ต้องเป็นเกรด Z ถึงจะได้เบาะหนังแบบนี้แล้วก็ส่วนรุ่นนี้ก็คือสี่ประตูยกสูง ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นก็คือเป็นเป็นตัว Z ขึ้นไปก็คือ Z หรือว่าเป็น Z Auto อันนี้ก็คือได้เบาะหนังแบบนี้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ในส่วนของ รถ V-Cross นะฮะ แต่ว่าวันนี้เราเราไม่ได้มีให้ดูส่วนของ V-Cross เนี่ยก็คือเป็นเบาะหนัง Cool Max เหมือนกันแต่ในส่วนของลวดลายดีไซน์สีของตัวเนื้อเบาะหนังเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะก็จะเป็น V R เป็น V-Cross ตัว M ก็จะเป็นมีลายเส้นสาย ภายในก็จะคือจะสวยมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็ X Series ใครที่ชอบแบบชุดแต่งแบบพวก X Series อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นเบาะหนัง Cool Max ถ้าเป็น Highlander ยกสูงขึ้นไปนะเกรด Z เพราะสำหรับ X Series เนี่ยก็จะเอาในส่วนของรุ่น Z เนี่ยเอาไปดัดแปลงเป็น X Series อยู่แล้วนะครับ ก็จะได้เบาะหนัง Cool Max อยู่แล้ว ในส่วนของรุ่น X Series ยกสูง Highlander นะครับ ก็จะเป็นเส้นด้ายเนี่ยก็จะเป็นสีออกสีแดงสไตล์ของ X Series นะครับ ก็ใคร คือข้องใจอยู่ตอนนี้หรือว่าอยากจะรู้ว่าเบาะหนังเนี่ยมีรุ่นไหนก็เข้ามาถามเราหรือว่าดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ชี้แจงได้ว่ารุ่นไหนเป็นเบาะหนัง Cool Max ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วควรจะเล่นแค่รุ่นไหนตามที่คุณลูกค้าต้องการที่จะใช้งานนะครับ อาจจะไม่ต้องเล่นถึงตัวท็อป แซด พี ก็ได้เล่นแค่ตัว Z เฉยๆก็ได้เบาะหนังเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมรีวิวรุ่นนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เฉพาะเลย ใครสนใจเรื่องอื่นยังไงก็คอยติดตามจากในเพจได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาชี้ชัดๆกันว่า ชุดอุปกรณ์หรือว่าในส่วนของออปชันในแต่ละรุ่นเนี่ย มีรุ่นไหนที่มันโดดเด่นนะครับ วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ